ค่ำวันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปอาคารปฏิบัติการภัตตาคารวาแตวิทยาลัยนานาชาติอาคารกสทเขตเจริญกรุงทรงเปิดนิทรรศการและงานสัปดาห์อาหารฝรั่งเศสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาจัดโดยวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยศิลปากรร่วมกับสถาบันวาแตประเทศไทยเพื่อเฉลิมฉลองสัปดาห์วันแม่และเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมอาหารฝรั่งเศสซึ่งยูเนสโกได้ประกาศให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และฝรั่งเศสยังเป็นประเทศที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเคยพำนักอยู่กับพระบิดาซึ่งดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศฝรั่งเศส ส่วนนิทรรศการเป็นการจัดแสดงประวัติศาสตร์อาหารฝรั่งเศสในแต่ละยุคให้ผู้ที่สนใจเข้าชมถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้